สำหรับพี่คิดว่ามันจริงมากๆเลยรู้สึกว่ามันใช่มากๆในวันที่ เราได้ใช้ชีวิตเนี่ยบางครั้งเนี่ยความทรงจำดีๆเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เรายิ้มได้ในวันที่ต่อให้เราไม่มีอะไรก็ตามอะไรเงี้ย
せーの。
Home Run ของขวัญที่พี่คิดว่า มันเจ๋งที่สุดในชีวิตของพี่นะครับก็ น่าจะเป็นเรื่องของ การที่เรา ทำความฝันอะไรบางอย่างที่เราอยากให้มันเป็นจริงได้เนี่ยเป็นจริงแล้วก็ เหมือนเราได้ใช้ชีวิตอยู่ในความฝันอันนั้น ประมาณนะครับนี่คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับพี่นะครับ
せーの。
Home Run เป็นตอนพี่เด็กๆเนี่ยพี่ก็จะมีความฝันอยู่อย่างเดียวเลยก็คือเรื่องของดนตรีนะฮะตั้งแต่ตอนน่าจะสักประมาณม.1 แล้วก็ ฝันอยู่อย่างเดียวทำมันอยู่อย่างเดียวมุ่งมั่นทำสิ่งเหล่านี้อยู่อย่างเดียวน่าจะใช้เวลาตั้งแต่ม.1 จนถึงทุกวันนี้น่าจะถ้านับเวลามันน่าจะประมาณ27 ปีนะและที่เราอยู่ในความฝันของตัวเองครับ ยิ่งพอเราอายุเยอะๆนะเรายิ่งรู้สึกเลยว่าจริงๆความสำเร็จมันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เราเริ่มลงมือทำแล้วการที่เราเริ่มลงมือทำเนี่ยเราได้เข้าไปอยู่ในความฝันของตัวเราเองแล้วด้วยในการที่เราจะทำมันให้เกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยครับ เพลงของพี่เนี่ยหลายๆเพลงเนี่ย เราก็ไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะทำหน้าที่อะไรยังไงแต่ว่าเพลงมันก็ทำหน้าที่ของมันอย่างมี ครั้งหนึ่งเนี่ยพี่ไปเจอแฟนเพลงที่เขาเข้ามาขอบคุณเราเขาเองเนี่ยอกหักแล้วรู้สึกว่าอยากจะฆ่าตัวตาย เขาเปิดเพลงของเราฟังแล้วเขาก็ร้องไห้ไปกับเพลงและหลังจากที่เขาร้องไห้เขารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะ go on ต่อไปได้ละคำขอบคุณต่างๆเนี่ยครับทำให้ตัวพี่เองเนี่ยรู้สึกว่า เราขอบคุณชีวิตอีกทีหนึ่งที่เราได้มีชีวิตแล้วก็ได้ทำบางสิ่งบางอย่าง ที่มันมีคุณค่าสำหรับคนอื่นด้วยอะไรแบบนี้ฮะซึ่งพอเรามาคิดเหตุผลทบต้นทบดอกเนี่ยว่ามันเริ่มมาจากอะไรสุดท้ายแล้วมันก็ตกไปที่ความฝันครับ
せーの。
Home Run. ซึ่งวันที่เราเริ่มฝันเนี่ยมันแบบว่ามันเป็นภาพลางๆมากๆเลยนะเราแค่อยากจะเป็นอย่างพี่คนนั้นพี่คนนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมีทุกวันนี้ได้ อยากจะ support ความฝันของ น้องๆอีกหลายๆคนที่เราเชื่อว่าเขามีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินอะไรเงี้ยด้วยประสบการณ์บางอย่างที่เราทำงานมาเนี่ยมันน่าจะ แนะนำอะไรหลายอย่างให้กับน้องๆได้ด้วยให้เขาได้ไปเจอกับ สิ่งที่มีค่าอีกสิ่งหนึ่งสำหรับชีวิตพี่นะในการเป็นศิลปินก็คือการที่เราได้ไปเจอกับแฟนเพลง เพราะว่าแฟนเพลงเนี่ยมันทำให้ เรารู้ตัวเองว่าหน้าที่ของศิลปินคืออะไรและเราจะ มีชีวิตต่อไปในการทำเพลงเพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือสิ่งมีค่าสำหรับการเป็นศิลปินก็คือแฟนเพลง
せーの。
Home Run เนี่ย พี่อยากทำค่ายค่ายหนึ่งที่ ให้บรรยากาศเหมือน ดูการ์ตูนกีฬา อะไรทำนองนั้นนะฮะที่แบบว่าเหมือนมีทั้งความ ฝันความพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจหยาดเหงื่อ to success with something กับการตีโฮมรันนี้นะฮะแล้วก็ คำว่าโฮมรันเนี่ยจริงๆมันมาจากการเล่นคำด้วยก็คือการเล่นคำของคำว่า home กับคำว่า run ก็คือการวิ่งสุดชีวิตเนี่ยจากบ้านวิ่งไปทำความฝันให้เป็นจริงให้ได้ครับในการ์ตูนกีฬาทุกเรื่องเนี่ยกองเชียร์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเหมือนกันที่จะทำให้ นักกีฬาทุกคนมีกำลังใจครับ อยากพูดขอบคุณในชีวิตที่ผ่านมาเพราะว่าแฟนเพลงคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเชื้อเพลิงในการที่เราจะใช้ชีวิตและก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆ พอเรามาทำค่ายเนี่ยเราก็รู้สึกว่า อยากให้น้องๆทุกคนที่เป็นศิลปินในค่ายเราอะพบเจอกับคนที่เป็นแฟนเพลงของเขาด้วยเช่นกันก็ยังไงก็อยากจะฝากทั้งศิลปินทุกคนในค่ายและก็ทุกเพลงในค่ายของเรา Home Run Music ไว้ด้วยครับ เอาใจช่วยพวกเราด้วยนะครับ Home Run Music ครับ
Play. せーの。
Home Run.